สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เราได้กลับไปโรงเรียนวันแรกของม.5 เตรียมวันนี้เราก็เลยอยากจะมารีวิวนิดหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่มันจะเป็นแค่background แบบเป็นกำแพงสีขาวอย่างเดียว เพราะว่าความจริงวันนี้ตั้งใจจะ vlog หลายอย่างแหละ แต่ว่าช่วงกลางวันซึ่งเป็นช่วงที่แบบ eventful ที่สุด มีอะไรเกิดขึ้นเยอะที่สุด เราลืมโทรศัพท์ไว้บนห้อง แล้วก็เดินลงมาตัวเปล่า ก็เลยไม่ได้อัดไว้ แต่ว่าเราจะพูดถึง แล้วก็อาจจะมีรูปนิดหน่อยแทรกนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กันค่ะ ก็เริ่มแรกก็คือการไปโรงเรียนวันนี้เนาะเราว่าเราตื่นเช้ามากเลยเรากะว่าเราจะไปโรงเรียนเป็นคนแรกๆ แล้วก็ไปเลือกที่นั่งค่ะ แต่ว่าไปถึงนี่ก็คือเราเป็น1ใน 3คนสุดท้ายของห้องเลย แล้วก็เลยแบบเออโอเคก็ได้ ก็เลยได้นั่งหน้าสุดเลยค่ะ แบบหน้าสุดตรงกลางแบบ แถวหน้ามันจะมีประมาณเราว่าสี่แถวอย่างเงี้ยสี่คู่เก้าอี้เนาะแล้วก็ได้นั่งตรงนี้เลยอะ <laughs> ค่อนข้างเศร้านิดนึงแต่ว่ามันก็เหลือแค่นั้นจริงๆ ก็เลยช่วยไม่ได้นะคะ แล้วก็คาบแรกก็เป็นคาบโฮมรูมเนาะความจริงเป็นคาบพละแล้วก็เลยใส่ชุดพละไปเนาะก็คนใส่ก็ใส่ชุดพละไปแหละแต่ว่าไม่ได้เรียนเพราะว่าสุดท้ายก็ไปโฮมรูมนะคะ ก็ไม่มีอะไรก็welcome กันปกติ แล้วก็มีเลือกกรรมการห้องอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็คาบที่ 2 ก็คือคาบเลขยากค่ะ ก็คือเราก็เรียนเนาะเรียนตามปกติ อันนี้ไม่มีอะไรพิเศษ แต่ว่าก็จะบอกว่าวันนี้ก็คือเราแปลกใจหลายครั้งมากเลย เพราะว่าเรียนออนไลน์มาตลอดทั้งเทอมเนาะตั้งแต่เทอมที่แล้วอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบ visual มี image ในหัวแล้วว่าเออเพื่อนคนนี้คงหน้าอย่างนี้แหละเพราะเห็นแค่หน้าแล้วก็อาจจะแบบเอ้ยคนนี้ต้องตัวสูงแน่เลย คนนี้คงแบบผอมอะไรอย่างนี้ มาจริงก็แปลกใจหลายคนนะคะแต่ว่าก็นั่นแหละ ก็คาบเลขเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เป็นคาบแป๊บนึงนะทุกคนเราจำไม่ได้ตารางสอน เราเป็นคนไม่จำไม่ท่องตารางสอนคาบที่สองก็คือคาบภาษาอังกฤษค่ะ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษครูฝรั่งเนาะ ก็มีปัญหานิดหน่อยเรื่องการเข้าซูม แต่ว่าสิ่งที่เราทำวันนี้ก็คือครูเขาให้มา 5 คำถามค่ะ เป็นคำถามเกี่ยวกับชาลส์ดิกเคนส์ที่เรียนไปที่สัปดาห์ที่แล้วเนาะ ก็มีว่าเป็นใครแต่งอะไรยังไง ยุคที่แต่งสมัยไหน หนังสือเรื่องอื่นที่แต่งมีอะไรบ้าง แล้วก็ถามว่า workhouse คืออะไรค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนดูคลิปก่อนหน้าของเราแล้วน่าจะอยู่ตรงนี้เนาะ ก็น่าจะรู้ว่า workhouse คืออะไรค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เรียนวิชาเคมีค่ะ อันนี้ก็มีปัญหาเรื่องshare screen นิดหน่อย แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก เราก็เรียนได้ แล้วก็อันนี้ก็ตามปกติค่ะ วิชาเคมี แล้วก็หลังจากนั้นก็คือพักเที่ยงนะคะ เราอะเอาข้าวกล่องไปโรงเรียน อันนี้คือกล่องข้าวกำลังจะเอาไปล้างเนาะ อันนี้มันเล็กแต่ว่าข้างในมันแพ็คเต็มไปด้วยของอร่อยไม่เป็นไรหรอกค่ะนั่นแหละ ก็เราก็กะว่าจะไปกินกับเพื่อนๆที่โรงอาหาร แต่ว่าพอไปที่โรงอาหารค่ะ มันแบบคนเยอะมาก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 แบบเหมือนกับเขาไม่รู้จักว่าโควิดคืออะไร แล้วก็แบบเออทำไงดีก็เลยเรากับเพื่อนก็เลยคิดว่าเออเนี่ยรอให้คนหายก่อนเดี๋ยวเราไปซื้อพระเกี้ยวกัน เพราะว่าจะซื้อไปให้รุ่นน้องม.4 ค่ะ ก็เดี๋ยวให้ดูอันละ25 บาท เราไปซื้อที่ห้องปกครอง แล้วก็มารู้ทีหลังว่าตึกเราอะขึ้นไปแค่ชั้นเดียวก็มีขายเหมือนกัน ก็นี่พระเกี้ยว เห็นไหมเนี่ยมันไม่โฟกัสด้วยซ้ำแต่ว่าไม่เป็นไรนั่นแหละค่ะ นี่ก็คือพระเกี้ยว2อัน แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เลยกินข้าวตรงแถวแถวตึกนั้นเลย เพราะว่าคนมันโล่งกว่าแบบว่าไม่มีคนเลยค่ะ แล้วก็กลับขึ้นมาเรียนเลขอีกตัวนะคะ อันนี้ก็คือดีใจมากที่ขึ้นมาเร็ว เพราะว่าครูเขาค่อนข้างแบบเข้มงวดตรงต่อเวลา ก็เลยแบบมีเช็คสายอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าเราขึ้นมาตอนเช้าพอดีก็เลยโชคดีไป แล้วก็พรุ่งนี้จะมีคาบเขาตอนคาบแรกด้วยก็เลยต้องไปโรงเรียนให้เช้าให้ได้เพราะปกติเลยเราไปโรงเรียนสาย ต่อไปก็เป็นคาบอังกฤษค่ะ คาบที่ 6 อันนี้ครูเขาตัดสินใจให้คาบว่างเรามา แล้วก็ให้แบบฝึกหัดเรามาด้วย แล้วก็เลยนั่งทำแบบฝึกหัดในคาบเขา แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นคาบสุดท้ายของวันก็คือคาบชีววิทยานะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าวันนี้เราเรียนอะไร นี่ค่ะ เห็นไหม วันนี้เราเรียนเรื่ององค์ประกอบของพืชต่อค่ะ แล้วเราก็วาดรูปด้วย แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างที่เราไม่ค่อยพอใจเกี่ยวกับที่นั่งของเราเนาะ ซึ่งเราเพิ่งมารู้ตอนคาบชีวะ ก็คือที่นั่งเราอะค่ะ แสงจากหน้าต่างมันสะท้อนมาที่พื้น แล้วก็จะสะท้อนเข้าตาเราพอดี ซึ่งมันเจ็บตามาก แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ ก็แบบมันเรียนอยู่อะ ก็จะบอก คันจะบอกครูแบบหาอะไรไปคุมตรงนั้น มันก็ไม่ใช่อะเนาะ เราก็เลยแบบ เราก็ทำอย่างเงี้ย เอาสมมติว่าแสงมันสะท้อนขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็เอา iPad เรามาตั้งอย่างนี้แบบกันแสงไว้ ซึ่งมันก็ไม่ได้ช่วยมาก แต่ว่าอย่างน้อยมันก็ทำอะไรสักอย่างนึกออกไหม แล้วก็ได้เลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นนัดพบชมรม แต่ว่าวันนี้ไม่มี เราก็เลยโทรเรียกแม่ให้มารับเรากลับเช้า กลับเร็วกว่าปกติค่ะ ก็เลยตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วก็มานั่งรีวิวนะคะ ก็จบไปแล้วค่ะกับการรีวิววันแรกที่กลับมาเรียน onsite นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย